สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำที่นอนที่เป็นรุ่นขายดีที่สุดของทางร้านเรานะคะ คือถ้าลูกค้าท่านใดมาลองนั่งลองสัมผัสดู ก็จะใจอ่อนกับที่นอนตัวนี้เราเลยค่ะ ก็เป็นที่นอนชาร์โมนิคค่ะ ตัวนี้นะคะ ความหนาเขาอยู่ที่ เก้า นิ้วเขาเป็นโครงสร้างสปริง หุ้มด้วยใยเฟลหนานุ่มพิเศษ แล้วก็หุ้มด้วยผ้านาโนนะคะ เวลาเรานั่งลองสัมผัสดูให้ความนุ่มเด้ง แต่ว่าไม่ยวบจนเกินไป เวลาเราพลิกตัวไปมาเนี่ยค่ะเขาจะรองรับสรีระเราได้ดีมาก แล้วก็ ให้ความนุ่มพิเศษ และอีกทั้งป้องกันไรฝุ่นได้ด้วยนะคะ ป้องกันไรฝุ่นป้องกันเชื้อแบคทีเรียนะคะสำหรับนี้ ที่สำคัญเขารับประกันถึง สิบ ปีกันเลยทีเดียวค่ะ อยากให้ลูกค้ามาแวะชมที่ร้านแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะแกะที่นอนให้ลูกค้าชมหลากหลายรุ่นมาก เรามีถึง สามสิบ รุ่นด้วยกันสำหรับตัวที่นอนเนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านเราได้นะคะ หรือไม่ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่เพจร้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ข้างล่างข้างล่างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ